เขียดป่นทุกคนสวยแล้ว เฮาก็ใส่ปลาแดกมะขามเรียบร้อยแล้วทุกคนถ้าป่น อย่าเลื่อนผ่านทุกคนถ้าเบิ่งนางในเด้อสวยได้วันนี้สิบโมงเลยหิวข้าวเด้ จี้มักพริก จี้สุกแล้วมาตำ หิวข้าวทุกคนแม่นสิแม่นสิเที่ยงแล้วบ่แม่นสิเพลแล้วบ่ โอ้ยหิวข้าวแห้งขนาดเลย อันค่าเวียก ฮักกะแล้วเวียก แล้วเวียกแล้วงาน ตักเขียดขึ้นมา เมียงวันกันมาจับมือปันผู้บ่าวเถอะนะเฮ้ย จับแขนปันผู้บ่าว เทลงไปเลย ตับทั้งเนื้อทั้งโต โอ้เอามะเขือใส่พร้อมมีมะเขือใส่มันจังนัวทุกคน มะเขือจักหน่อย ฮอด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  มะเขือ มื้อนี้ลมหนาวทุกคนทุกคน ยามมื้อเช้าก็เย็นกลางคืนก็ร้อนจักหน่อยกลางคืนก็ก็ร้อนหรือบ่ก็บ่ร้อนทุกคนมันก็หนาวแกมร้อนนั่นล่ะ ลมสองมื้อเลยเด้ เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ก็ลมมื้อนี้ก็ลมแต่กลางคืนน่ะก็ ถามว่าหนาวบ่หนาวอยู่หน่อยหนึ่งทุกคน ตำเข้ากันยังให้มันละเอียดก่อน ได้แล้ว เทน้ำลงไป น้ำปลาแดก แล้วแต่ผู้มักน้อยก็น้อยเทน้อยผู้มักหลายก็เทหลาย มักหลายอยู่ทุกคนเอาลงอีกจักหน่อย แล้วก็ใส่ต้นหอมไปเลยมันนี่นะ โอ้ ลมหัวปักหัวขวม ลมผัดขี้หมูลมถูขี้ไก่ทุกคน คงแซ่บคงนัว น้ำปลา น้ำพริกเขาก็ใส่แล้วเลยเด้ โอ้ยหัวบางใหญ่ แซ่บได้ทุกคน มันหังมันบุเผ็ดเนาะบักพริกเขาคือบุเผ็ด ยัง เพิ่มน้ำปลาจังหน่อยมันยังนัวเกจังหน่อยอ้าวหวดเจ้าของมันนี่ ไอ้ยาคันบ่เผ็ดแต่มันบ่ขักทุกคน ได้แล้ว หากบ่ขักก็เอาแล้วมันเดึกเลย กินอยู่ไสล่ะบัดนี้ทุกคนมีแต่เสียงโหลดหน้าบ้านนะ พอเลย เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิรำคาญโอ้ยตั้งกล้องก็บ่ตรง จะให้หลุดไกลไปก่อน พี่นวลพี่น้อย พี่หมอน้องจี้เซอรี่สาวนิ้งบ่าวโนดบ่าวน้อยพี่ชายหมักหยอกพี่ชายที่เศร้าหา อ่ายายป้าอ้วนป้าพรทิพย์ ป้าหกหาพี่กะทิ ป้าพรทิพย์อุดรธานีเด้อ แล้วก็พี่สาวน้อยพี่สาวนางพี่นา พี่การ แล้วก็พี่ทั้งอันนครพนมนำพี่นิดพี่นิด คือบอกแล้วก็ป้าหาดใหญ่ทั้งอันป้าหาดใหญ่ แล้วก็ชาวดาวโกทมพี่อ่ายายเปิ้ล บ่าวซัก น้องเจี๊ยบ บุตรทุกคน สบายดียามมื้อเช้า เอิ้นกินข้าวกินน้ำก็แม่น ลมหนาว มื้อนี้คาเวียกทุกคนเราเลยกินข้าวสวย หมักแตงคือสุก อืม อืมอืม พริก อืม คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งนัว นี่ได้กระดูกให้มันหักที่ว่าหลุดล้มนะ หลุดลง ให้ปลาเด็กหัก <laughs> ให้ปลาเด็กแตก <laughs> โทษเด้อค้าง กินก่อน พอแล้วอิ่มแล้ว มันกินยามันกินไก่ยามแล้วมันอิ่ม อืมมันบ่มีหลุดมาเนาะ อืม ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะที่เบิ่งที่ชมมากินข้าวนำกัน จะถูกอกถูกใจ ถืกกระบวกตากับกดติดตามมาได้เด้อ